สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเทนทั้งหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ และอย่างนะใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เราไปจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับสำหรับบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ทางนอร์เวย์ครับที่ต้องพบกับทางอิตาลีครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับในเรื่องของ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางอิตาลีครับที่ทำได้ดีกว่านอร์เวย์อย่างชัดเจนครับโดยการเจอกันมาทั้งหมด 4 ครั้งเนี่ยเป็นทางนอร์เวย์นะครับผมที่ไม่ชนะทางอิตาลีเลยนะครับผมโดยการแข่งขันมา 4 เกม ทางอิตาลีชนะไปได้ถึง 3 เกมครับและเสมอไป 1 เกมครับแต่กับการกับทีมเจ้าบ้านนะครับผมกับฟอร์มณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าทีมนอร์เวย์ครับในการแข่งขันเนชั่นลีกมาเนี่ยเขาก็ชนะทีมอย่างทางสโลวีเนียนะครับผมหรือจะเป็นคาซัคสถานครับแต่ในบอลโลกเนี่ยเขาผ่านทางมอลโดวามาก็ชนะไปด้วยสกอร์ถึง5-0ครับหรือจะเป็นการที่ชนะอิสราเอล4-2ครับก็ถือว่ามาตรฐานดีมากๆเลยแต่กับการกับทีมอย่างทางอิตาลีครับถามว่าดูฟอร์มแย่ไหมนะครับผมในบอลเนชั่นลีกเนี่ยเขาแพ้กับทีมอย่างฝรั่งเศสครับหรือเป็นทางเยอรมนีได้ก็เสมอทางเยอรมนี1นัดโดยรวมเองก็มาตรฐานของทางอิตาลีเองก็ดู drop ลงไปลงอย่างชัดเจนครับถึงจะมองในเรื่องฟอร์มในปัจจุบันนี้ครับทีมอย่างทางอิตาลีครับมีฟอร์มที่ดูย่ำแย่กว่าทางนอร์เวย์ครับแต่ถ้าให้พูดตามตรงแล้วทางอิตาลีเนี่ยเขามีในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ head to head ที่มันดูขมมากกว่าครับทางนอร์เวย์เองถึงจะมีขุมพลังที่ยกระดับขึ้นมาครับอย่างทางมาร์ตินโอเดการ์ดเองหรือจะเป็นในเรื่องของทางเออร์ลิงบราท์ฮาแลนด์เองแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วจริงๆแล้วนะครับผมก็ยังมั่นใจว่าทีมเองอิตาลีครับในเรื่องของประสบการณ์โดยรวมเองก็ดูมีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับผมถ้าเลือกไปแล้วเชียงจริงวันนี้ผมก็มั่นใจว่าทางอิตาลีวันนี้จะบุกไปไม่แพ้ทางนอร์เวย์เป็นอย่างน้อยครับเผลอๆมีแต่ไม้ถึงชนะด้วยนั่นนี่ขอมองไปที่ทางอิตาลีไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางมาซิโดเนียเหนือครับที่ต้องพบกับทางเบลเยียมครับเบลเยียมเนี่ย head to head ดีกว่าทางมาซิโดเนียเหนืออยู่แล้วนะครับผมทั้งในเรื่องของฟีฟ่า ranking ครับในเรื่องของคุณภาพทีมแต่ทางมาซิโดเนียเหนือครับแข่งขันมา2เกมหลังเนี่ยเขาชนะทีมอย่างลิกเทนสไตน์มานะครับผมแล้วก็เสมอกับทางเวลมาแล้วผมก็ถือว่าแอบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันในการที่เสมอกับเวลแต่กับทีมอย่างเบลเยียมครับที่ผ่านบอลเนชั่นลีกมาแล้วผมโดยการที่ชนะทางยูเครนมาครับแต่ไปแพ้ให้กับยูเครน1นัดครับโดยการที่ไปเยือนเขาเนี่ยนะครับผมหรือจะเป็นการที่ไปเยือนแพ้อิสราเอลครับเบลเยียมเองเนี่ยมันถามว่าในเรื่องของคุณภาพนักเตะดีกว่าไหมดีกว่าอยู่แล้วครับทั้งในเรื่องของเชอร์มี่โดกูครับลูกากูครับหรือเป็นเควินเดบอยครับยูริตีเลมองครับก็นักเตะคุณภาพคนละเรื่องเลยนะครับผมแต่ก็ยังดูรู้สึกว่าการจบสกอร์เองหรือจะเป็นโดยรวมทุกๆอย่างเนี่ยทางเบลเยียมดูขาดๆหายๆครับแต่แน่นอนว่าเบลเยียมตอนนี้ครับกับการที่เขามารวมทีมใหม่หนึ่งครั้งนะครับผมในการแข่งขันในรายการนี้นะครับเบลเยียมก็ถือว่ามีคุณภาพที่ดีกว่าในเรื่องของคุณภาพนักเตะและฟีฟ่า ranking เบลเยียมดูเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะครับและกระแสของทางเบลเยียมวันนี้เปิดมาคือการบังคับชนะ2ประตูครับก็ยังมั่นใจว่าเบลเยียมจะบุกไปถล่มได้อย่างแน่นอนครับด้านนี้ก็ขอมองไปที่ทางเบลเยียมอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางเช็คครับที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางมอนเตเนโกรครับคู่นี้ครับเจอกันมาเช็ค head to head ดีกว่าชัดเจนครับโดยการเจอกันมา 5 ครั้งนี่ก็เป็นทางเช็คครับชนะทั้งหมดเลยแน่นอนครับว่าฟอร์ม 2 เกมหลังครับของทางเช็คเนี่ยก็ชนะทีมหมู่เกาะแฟโรมากับยิบลอต้ามานั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับในบอลเนชั่นลีกเนี่ยเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวครับในรอบ group stage ครับโดยการที่แพ้ให้กับจอร์เจียแต่ที่เหลือเนี่ยชนะยูเครนแอลเบเนียครับเสมอยูเครนเสมอแอลเบเนียแล้วก็ชนะทางจอร์เจียอีกหนึ่งครั้งครับก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีอยู่แต่กับแข่งกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางมอนเตเนโกรครับก็ 3 เกมหลังชนะมาทั้งหมดครับไล่ตั้งแต่การที่ชนะตุรกีชนะยิบรอลตาร์ครับแล้วก็ชนะหมู่เกาะแฟโรนั่นเองนะครับในการแข่งขันในฟุตบอลโลกโซนยุโรปเนี่ยเขาก็ผ่านชนะมาถึง 2 เกมเลยนะครับผมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับผมแต่กับการที่เขาเจอทีมที่ไม่ได้ดูมีความแข็งแกร่งกันเลยและเช็คตอนนี้นะครับผมในเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็ตัวนักเตะที่มันดูรู้สึกว่ากลับมา match กันมากยิ่งขึ้นครับและกระแสทางเช็ควันนี้เปิดมาคือการบังคับชนะ2ประตูครับแน่นอนว่าเช็คมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่กระแสก็แอบยอมรับว่าเปิดมาแรงไปหน่อยนะครับผมแต่ผมก็มั่นใจว่าเช็ควันนี้จะทำได้อย่างแน่นอนครับให้มองไปที่ทางสาธารณรัฐเช็คได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับที่ผมจะจัดให้ครับก็เป็นทางยิบลอต้าครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกับเหยื่อทางโครเอเชียนั่นเองนะครับแน่นอนว่ากระแสของทางโครเอเชียเปิดมาครับกับการที่บังคับชนะ4ประตูเนี่ยมันดูเวอร์มากเกินไปหน่อยครับแต่แน่นอนมันมีความห่างชั้นของในเรื่องของคุณภาพทีมอยู่ทั้งในเรื่องตัวนักเตะเองหรือจะเป็นในเรื่องฟอร์มเองทางยิบลอต้าเอง2เกมหลังเนี่ยก็แพ้กับทีมอย่างมอนเตเนโกรไป 3-1 ครับหรือจะเป็นทางที่แพ้เช็คไปถึง4-0แต่แน่นอนครับว่าฟอร์มของทางโครเอเชียเองนะผมในการแข่งขันมา5เกมหลังเนี่ยชนะไป1ครับเสมอไป2แพ้ไป2ครับโดยรวมก็ดูมีมาตรฐานที่ดูจืดๆอยู่นะครับผมและแน่นอนว่าเรื่องคุณภาพเนี่ยทุกๆอย่างทางโครเอเชียมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่ทางโครเอเชียเองเนี่ยมันก็เข้าอยู่ในช่วงของเริ่มจะยุคเปลี่ยนถ่ายนักเตะแล้วนะครับผมแต่ความห่างชั้นของในเรื่องของตัวนักเตะมันดูมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับผมแต่วันนี้ต้องไปเยือนทางลิบดอต้าเนี่ยมันก็อาจจะมีความยากนิดนึงสำหรับโครเอเชียครับที่จะบุกไปถล่มได้ถึง4ประตูเลยผมมองว่ากระแสของทางโครเอเชียวันนี้มันแอบดูเปิดมาเวอร์มากเกินไปหน่อยครับถ้าให้เลือกไปจริงๆวันนี้ผมมองว่ากับการที่ทางโครแอตเนี่ยในเรื่องนักเตะมันดู drop ลงมาแล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะจบทางยิบลอต้าได้ถึง4ประตูครับถ้าให้เลือกไปเลือกเชียร์จริงๆวันนี้ก็ขอมองไปที่ทางยิบลอต้าไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมด4คู่แล้วผมตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ไปทางอิตาลีครับตัวที่2ครับให้เลือกเชียร์ทางเบลเยียมครับตัวที่3ครับให้เลือกเชียร์ไปทางเช็คนั่นเองนะครับผมและตัวท้ายครับให้มองไปที่ทางยิบลอต้านะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ